สวัสดีค่ะ วันนี้ก็บ่าย 3:35 นาทีนะคะ ทีแรกว่าจะไม่ทำอาหารแล้วค่ะ พอดีว่าสามีโทรมาบอกว่าเขาเปลี่ยนเป็น กลางวันไปทานกับที่ทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ นี้เราจะมาทำอะไรให้ทายค่ะ วันนี้เมนูของเราก็จะมีนี่ค่ะ ยำไข่ดาวนะคะ ก็จะมีแป๊บหนึ่งค่ะพี่พิมสวิชกล้อง นี่ค่ะก็จะมีไข่ดาวที่ทอดเสร็จแล้วนะคะมะนาวมะเขือเทศต้นหอมผักชี หอมใหญ่แล้วก็พริกขี้หนูแล้วก็พี่พิมจะใส่น้ำพริกเผาแล้วก็มีเครื่องผสมเป็นน้ำปลาในนี้ก็จะมีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะ ค่ะอันดับแรกพี่พิมจะทำน้ำยำนะคะโดยใส่น้ำพริกเผาเอาพี่ไม่เอาพี่เอาแค่น้ำมันมันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลาเลยนะคะ1 2 3 4 4ช้อนนะคะ ทีนี้พี่พิมก็จะบีบมะนาวเลยค่ะ เป็นไงคะบีบมะนาวใช้ช้อนอย่างนี้ก็ดีนะคะมันจะช่วยให้เขาเรียกว่า เนื้อเม็ดข้างในค่ะมันแตกออกหมดนะคะ พี่พิมพ์ใช้1ลูกค่ะมะนาว โอเคค่ะทีนี้เราก็เอาพริกขี้หนูค่ะ ลงไปเลยค่ะ พี่พิมพ์ใช้ทั้งหมด4เม็ด4เม็ดยาวๆค่ะ ล้างมือแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะร้อนจะแสบ โอเคค่ะทีนี้เราก็นี่ค่ะผสมน้ำให้ตีน้ำตาลให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะเราก็ชิม อร่อยค่ะ ชอบรสชาติพริกเผา แล้วก็พริกขี้หนูเผ็ด นี่ก็เทลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างค่ะง่ายๆ นี่เราก็คนค่ะ ง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็ เปลี่ยนจานแล้วกันเพราะจานนี้เลอะ ทุกทีพี่ใช้จานเดิม นี่ค่ะเราก็ ค่ะเห็นไหมคะเราก็เทลงนี่ค่ะ นี่ดูสิ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของ แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของ ยำไข่ดาวค่ะน่าทานไหมคะ โอเคค่ะนี่ค่ะโอเคนะคะ อีกเมนูหนึ่งที่พี่พิมจะทำก็คือ ผัดน้ำมันหอยนะคะก็จะมีเห็ด ถั่วฝักยาวแล้วก็ ถั่วลันเตานะคะแล้วก็มีกระเทียมทุบนะคะเครื่องปรุงก็จะมีซอสหอยนางรมแล้วก็ นั่นค่ะซีอิ๊วขาวค่ะโอเคนะคะ ค่ะเมนูต่อไปเราก็มาตั้งไฟนะคะแล้วก็น้ำมันให้ร้อนนะคะเดี๋ยวเราเพื่อจะกระเทียมลงไปเจียวนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะพี่พิมก็จะเอา กระเทียมค่ะลงไป เจียวค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากค่ะผัดนี้ก็ไม่ยากค่ะ โอเคค่ะขอตัวไปเจียวกระเทียมก่อนค่ะผัดกระเทียมกระเทียมนะกระเจียวกระเทียมเริ่มหอมเริ่มสุกนะคะเราก็ใส่ผักที่มันสุกยากอย่างเช่นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าถั่วฝักยาวลงไปก่อนนะคะเอาไปผัดกับน้ำมัน โอเคค่ะ ค่ะเราก็ใส่ก็ผัดกับน้ำมันไปนะคะ โอเคค่ะขอตัวไปผัดอันนี้ก่อนถั่วฝักยาว ค่ะแล้วพี่พิมก็จะใส่นี่ค่ะ ถั่วลันเตาลงไปเลยค่ะเห็ดเอาใส่ที่หลังนะคะ แล้วขั้นตอนนี้ พี่พิมก็จะเริ่มเติมนี่ค่ะ1 2 3 4นะคะ เพราะเราว่าผัดน้ำมันหอย แล้วก็1 2เห็นไหมคะ อุ้ยหล่นอีกแล้วค่ะ โอเคนะคะถั่วฝักยาวหล่น ตามด้วยเห็ดเลยนะคะ แล้วพิมก็จะใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงค่ะ ประมาณทั้งหมด8กระจิบนะคะที่พิมจะใช้ที่พิมจะไม่ตวงค่ะ คันเติมน้ำนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ เพื่อให้ นิดนึงค่ะน้ำมีความรู้สึกค่ะแห้งเกิน ตี 3จะตี 4แล้วนอนกันหรือยังคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะดูรู้ว่าเห็ดมันสุกหรือไม่สุกนะคะ ที่สำคัญนะคะ เห็ดเราจะไม่ทานตรงโคนมันนะคะ ตรงก้านเห็ด เราจะไม่ทานนะคะ เพราะมันแข็งนะคะ ให้หักออกนะคะ ถ้าใครซื้อเห็ดมาตัดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชิมค่ะ อร่อยค่ะ ชมสิคะ เพราะว่ามันก็อร่อยจริงๆนะคะ มันก็เหมือนแบบว่า นิดนึงแล้วกันนานๆมีความรู้สึกมัน โอเค ตอนนี้เราก็จะไม่พอสกล้องแล้วนะคะ เราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่โอเวอร์คุกหรือว่าทำให้มันสุกจนเกินไปนะคะ อ้าวตะกี้ถั่วฝักยาวตกค่ะ อีนางโรซี่ทานไปแล้วค่ะ นะคะ เห็ดก็จะเรารู้ว่าจากที่มันตึงๆมันก็จะเริ่มเหี่ยวลงมานะคะ เห็ดนะคะ ค่ะจานนี้ใช้ได้ต่อเราก็มาทำการเช็ดขอบแค่นั้นนะคะ ค่ะ เราก็จะเห็นโอเคมัน รสชาติดีค่ะ น้ำมันหอยหอมเวอร์ โอเคค่ะ เราก็จะมาเทใส่จานเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของผัดผักรวมน้ำมันหอยก็จะมีถั่วลันเต้าถั่วฝักยาวแล้วก็เห็ดนะคะ น่าทานไหมคะ โอเคค่ะ ไปทำทานกันนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ การทำกับข้าว พี่พิมพ์ก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ โอเคนะคะ ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ใครที่ทำให้ทุกคนทำ ตอนนี้ถ้าใครหิวก็พี่พิมพ์ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปตั้งโต๊ะอาหารรอสามีก่อนค่ะ จะ4 โมงละ บ๊ายบาย